สวัสดีครับ ผมชัยพระราม2พระเครื่องพุทธคุณ โอเคครับผมจะเริ่มตั้งแต่การอธิบายพระที่ได้มาใหม่นะครับ ก็จะมี หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับซึ่งพระองค์นี้ก็เรียกได้ว่า หายากมากนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์แล้วก็ชื่อเสียงมานาน ลักษณะ ก็ต้องดูดีๆนะครับเก๊ก็เยอะนะครับ นะฮะผมก็เคยนำเสนอมาแล้วจะมี 2-3 องค์แล้วอันนี้ก็ได้มาอยู่องค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเนื้อแบบยุ่นๆหน่อยนะครับลักษณะของพิมพ์นะฮะถ้าเป็นพระอย่างนี้ก็คือเป็นของหลวงปู่จันทร์นะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ เนื้อธรรมชาติของเนื้อผงเราต้องเรียนรู้มันนะฮะต้องเกิดธรรมชาติไม่ใช่แบบแกร่งนะครับอย่างด้านหน้าอาจจะยุ่นๆหน่อยอันนี้เป็นของหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับ ต่อไปก็จึงจะเป็นของ หลวงพ่อพิง พิมพ์ไพ่บล็อกนะครับไพ่บ๊อบนี่ครับไพ่บ๊อบแบบหลายชั้นเลย รู้สึกจะเป็น16ชั้นครับ อันนี้คือไพ่บล็อกยาว บัว5เม็ดนะครับ เนื้อผงเก่าสีเทาก็เคยนำเสนอมาอยู่หลายองค์เหมือนกันนี่ก็ได้มาอยู่องค์หนึ่งนะครับ ดูง่ายครับเนื้ออย่างนี้ดูง่ายนะครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนื้อจะเป็นผงว่านแบบยุ่ยๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นของหลวงปู่พิงค์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นพระ กุภาพเหนือ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นกุภาพเหนือกุไหนนะครับรู้แต่ว่าทรงอย่างนี้เป็นของกุภาพเหนือทางภาคเหนือนะครับ เนื้อกุดูง่ายเลยสวย ธรรมชาตินะครับดูความแห้ง คราบกุต่างๆนะความแห้งธรรมชาติของเนื้อนะครับอันนี้คือพระกุทางเหนือนะครับต่อไปก็จะเป็นขุนแผนบ้านกลาง นะพายเดี่ยว ก็นำเสนอไปเยอะมากแล้วอันนี้คือเป็นหนึ่งในนั้นที่นำเสนอมานะครับลักษณะขุนแผนบ้านกลางก็จะคล้ายๆเนื้อของเขาเรียกว่าอะไรนะพระตัดของอยุธยานะครับเนื้อก็จะเป็นลักษณะ ฟูๆหน่อย นะเป็นเม็ดทรายนิดนึง แต่ข้างหลังจะมีแบบ แกร่งไม่เยอะกับไม่แกร่งก็มีแต่ถ้าแกร่งมากเลยเรียบมากเลยแข็งเลยก็จะเก๊นะครับสีลักษณะของผงเราต้องดูให้เป็นฮะเพราะว่าเก๊ก็เยอะมากอันนี้บ้านกลางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ องค์นี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะเกตชัยโยวัดเกตนะครับ อันนี้วัดเกต โอเค7ชั้นอกล่องนะครับอันนี้วัดเกตเนื้อมวลสารก็จะคล้ายๆของบางขมพรมนะครับสีจะออกแบบเหลืองๆนิดนึงนะฟูๆแล้วก็มวลสารสำคัญต้องดูที่มวลสารนะครับลายเส้นฐานทุกชั้นต้องคมชัดลึกนะครับ ลักษณะมวลสารเราต้องดีนะครับมวลสารเราต้องดูให้ดีต้องมีนะครับ อันนี้วัดเกตนะครับ ดูง่ายๆวัดเกตตะเกนี่จะแกร่ง ฐานนี่จะแข็งเลยมันไม่ใช่นะครับ จากนั้นก็จะอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นของผมไม่ทราบวัดนะครับวัดนี้ครับผมต้องยอมรับบางอย่างผมก็ไม่ทราบแต่เป็นพระแท้นะครับผมไม่รู้ที่จริงๆจากปู่นาคก็ไม่เชิง หลวงตาพันก็ไม่เชิงวัดระฆังก็ไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับนี่ยมเกจิแต่รู้แต่ว่าเป็นพระแท้นะครับก็ผ่านเลย อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นของ กุบึง พญา นะ สุเรนอันนี้บึงพญาสุเรนนะพระเจ้าห้าพระองค์ อันนี้คือพระกุถือว่าเป็นกุบึงพญาสุเรนถือว่าเป็นพระกุที่หายาก องค์นี้ดูง่ายแท้นะครับธรรมชาติของเนื้อผงที่ผ่านอายุมานานนะฮะดูง่ายเลยอันนี้พระเจ้านะฮะ1 2 3 4 5 5พระองค์นะครับ ข้างหลังจะมียันลึกคมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพระที่หายากจากนั้นก็จะเป็น วัดพฤหัสไทยวันหลังยันอันนี้ปุกโพนะฮะปุกโพของกุวัดพฤหัสไทยวันหลังยันนะครับ ปุกโพสวยเลยพิมพ์นี้ดูง่ายชัดยันคมลึกนะฮะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นหลวงพ่อไป วัดกำแพง อันนี้หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เนื้อก็ดูง่ายนะฮะพิมพ์ลักษณะเนื้อพิมพ์นะครับ ต้อง แบบเนื้อต้องเป็นออกแบบโบราณนะฮะทองเหลืองแบบโบราณโบราณหน่อยคล้ายๆเนื้อระฆังแต่ก็ไม่เชิงทีเดียวนะครับก็เก๊เยอะมากต้องดูดีๆนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องจุดตำหนิต่างๆนี่ผมไม่ได้เน้นนะครับผมไม่ได้สอนตรงนี้ถ้าใครอยากศึกษาก็ตาม YouTube มีคุณสอนเยอะๆไประดับเซียนใหญ่แต่เราให้ดูเฉพาะว่าโอเคเนื้ออย่างนี้นะครับพิมพ์อย่างนี้ให้ศึกษาไว้ โอเค ปุหนังนะครับอันนี้คือภาพปุหนังปุหนังต้องบางนะครับบางยิบเลยเนื้อต้องเก่าอันนี้คือปุหนัง นะครับดูง่ายเนื้อบางสนิมแดงขึ้นหน้าหลังนะครับปุหนังก็ถือว่าเป็นพระกุโบราณที่ความนิยมสูงมาก ส่วนอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพระของทางกุอยุธยาจะเป็นกุวัดไหนผมก็ไม่ทราบนะฮะรู้แต่ว่าทรงอย่างนี้นะเป็นเนื้อทรงอย่างนี้พระอย่างนี้เป็นทางอยุธยาก็ถือว่าเก่ามาก นะครับเก่ามาก นะครับปิดทองโบราณหน้าหลังปิดทองเลยถือว่าเก่าฐานสงฆ์นะครับส่วนองค์ต่อไปก็จะเป็น พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามา นี่ครับพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาก็ถือว่าเป็นพระหลักองค์หนึ่งอันนี้พิมพ์ฐานสงฆ์นะครับเนื้อ ดูง่ายนะฮะเนื้อดูง่ายเลย นะฮะเนื้อดูง่ายมากเนื้อแบบโบราณโบราณ นะฮะโอเคผ่านเลยต่อไปก็จะเป็นเนื้อเมกะพัดของหลวงปู่ฤาษี ลิงดำนะครับปู่ฤาษีลิงดำเนื้อเมกะพัดก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ น้อยมากหลวงปู่ฤาษีลิงดำเนื้อเมกะพัดตรงนี้ผมไม่ได้แกะมาคือตลับมันฝ้าๆก็เอาเท่าที่เห็นนะครับ นะฮะให้รู้ว่าทรงอย่างนี้เนื้อเมกะพัดอย่างนี้เป็นของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นะครับโอเค องค์ต่อไปนะครับผมไปเร็วหลวงปู่เอี่ยม นะฮะองค์นี้ เดี๋ยวนะครับ อันนี้หลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงน่าจะใช่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนั้นมีบันทึกไว้ผมก็ลืมไป ถูกต้องหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับรูปหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแต่เป็นรุ่นไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่รู้แต่ว่าดูง่ายครับแท้คมชัด นะครับเนื้อเก่าดี อันนี้ครับรูปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงผ่านเลยครับ ต่อไปก็จะเป็น กุเม็ดมะลื่น เนื้อดิน อันนี้คือกุเม็ดมะลื่นเนื้อดินนะครับถือว่าเป็นพระกุอย่างหนึ่งเนื้อย่นเลยครับดูง่ายมากเห็นไหมฮะเนื้อย่นเลยด้านหลังด้านหน้าเห็นไหมครับคราบต่างๆพระกุดูง่ายคราบกุยังมีอยู่เลยโอเคต่อไปก็มเหสวน นะครับมเหสวนองค์นี้เป็นของเนื้อตะกั่วชินเงินเป็นพระกุนะครับกุไหนผมก็ไม่แน่ใจ นะ องค์นี้มเหสวนตะกั่วชินเงินนะมันจะออกแบบมีเงินสีขาวๆอยู่ตะกั่วชินเงินก็ถือว่าเก่ามาก นี่ก็มเหสวนเหมือนกัน อันนี้ก็ตะกั่วชินเงินเหมือนกัน นะครับองค์นี้ก็อีกองค์หนึ่งมเหสวนสองหน้า นะครับหน้าหลัง ด้านหลังเดี๋ยวนะด้านหลัง หน้าหลังนะครับ ตะกั่วชินเงินนะครับ ดูง่ายนะครับโอเค ไปเร็วเลยต่อไปก็วัดช่างให้หลวงปู่ทวดช่างให้ปี05นะครับเตารีดเล็ก นะครับปี05ฐานบัวต้องคมนะครับสังกติจีวรทุกอย่างต้องคมนะครับเตารีด5ด้านหลัง นะครับอันนี้ก็ได้มาจากยายนะฮะอันนี้ก็ถือว่าโอเค ต่อไปก็จะเป็นของ หลวงพ่อปาน ยุบต้นนะครับอันนี้ยุบต้นพอยุบต้นเนี่ยท่านจะอุด ผง ใต้ล่างนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลยหลวงพ่อปานยุบต้นนะครับคาบกุขึ้นสบายเลยอันนี้ยุบต้น หาความเก่าของเนื้อผงดูง่ายนะฮะยุบต้นก็คืออุดผงใต้ฐานล่างนะครับต่อไปก็จะเป็นของ หลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่หางพวง4เส้นนะครับ พ่อปานนะครับขี่ไก่หางพวง4เส้นถือว่าเป็นพระหลัก นะครับ แล้วก็ด้านหลังดูเนื้อต้องไม่แกร่งนะครับจะฟูๆหน่อยแล้วก็อุดผงต้องเป็นสีเทาเห็นชัดเลยอันนี้ดูง่ายก็ถือพระมีราคา นะพระที่มีระดับถือว่าพระปิดตามีระดับอันนี้เมกพัดเป็นของหลวงพ่อทาวัดพระเรียงแตก นะครับ ก็นำเสนอไปหลายองค์แล้วนี่ก็อีกองค์หนึ่งที่เพิ่งได้มานะฮะ เนื้อเมกพัด ต้องไม่มีรูไม่มีรอยร้าวเนื้อต้องไม่เป็นสีม่วงเข้มถ้าสีม่วงเข้มเป็นยุคใหม่นะครับ ถ้าเป็นของหลวงพ่อทาสีมันจะออกแบบซีดๆมีสว่างสว่างหน่อย นะครับอันนี้หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ พัด พิมพ์พายกุมารของหลวงปู่ทิมนะฮะ แล้วก็สร้างโดยหลวงปู่พิมพ์และหลวงพ่อสาครนะครับพายกุมารคู่ พิมพ์พายกุมารครับพิมพ์นี้สร้างโดยหลวงปู่ทิมปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมและหลวงพ่อสาคร นะครับพายกุมารคู่แต่ความนิยมไม่สูงมาก แต่ก็ถือว่าเป็นพระหลักที่มีคนสนใจหาเช่าอยู่นะครับดูง่ายนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ บางคานและองค์นี้ออกวัดบางคานนะครับก็ได้มาจากยายนะฮะ จอบใหญ่ก็จะมีไข่ปลาเต็มเลยต้องคมชัดเนื้อต้องเก่านะครับห่วงต้องธรรมชาติด้านหลังนะฮะ ตอนหลังต้องไม่เรียบนะครับเนื้อตรงนี้ต้องมีเนื้อเกินออกมาเพราะว่าไปติดทีหลังนะฮะเวลาหล่อเนี่ยหล่อเนี่ยเขาจะติดห่วงแบบ ใช้แบบกดเชื่อมเข้าไปนะครับด้านหลังต้องไม่เรียบอันนี้หลวงพ่อเงิน จอบใหญ่ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่สุขบ้านประคองพระคำเท่าพิมพ์รัศมีเป็นเนื้อทองเหลือง ก็เลี่ยมทองเหลืองแบบโบราณนะครับ อันนี้เนื้อทองเหลืองนะครับก็ได้ภาพอย่างเงี้ยก็ได้จากคุณแก่คุณเฒ่าแบบโบราณถึงจะมีนะ แล้วก็ดูง่ายข้างหลังก็มีจานบางมากก็พอเห็นได้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นปิดตา พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นี่นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันก็มีเยอะนำเสนอมาเยอะแล้ว แต่พิมพ์นี้ก็ยังไม่ใช่พิมพ์ที่เขาเล่นกัน10 กว่าล้านนะครับอันนั้นคือเจาะจงจุดตำหนิจุดต่างๆแต่ลักษณะหลวงพ่อแก้วโดยทั่วไปเราสังเกตได้ก็คือ1ตรงแขนตรงนี้ต้องยุบลงไป แขนตรงนี้ต้องหนาลึกนะฮะ แล้วที่สำคัญ นะฮะเนื้อต้องเก่า แล้วข้างหลังยันเนี่ยไอ้หลังแบบเนี่ยมันก็เต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็แล้วแต่นะแล้วแต่การกดพิมพ์แต่เราต้องศึกษาที่เนื้อผงจริงๆมันก็คือหลวงพ่อแก้วนั่นแหละไม่ได้แก้ เพียงแต่ว่าพิมพ์ที่นิยมเล่นกัน10 กว่า 20 ล้านเนี่ยจะต้องตามตำหนิต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอันนั้นคือจุดกำเนิดขึ้นมาจาก เขาจุดบังคับของพวก วงการเซียนใหญ่กันทั้งหลายนะครับต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่าพิมพ์รัศมี นี่ก็อีกพิมพ์หนึ่งเป็นเนื้อองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันฟ้าป้านะครับรัศมีพิมพ์นี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับด้านหลังปิดไปเลย อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นของรูปหล่อโบราณของหลวงพ่อปล้อง นะอันนี้หลวงพ่อปล้อง หลวงพ่อปล้องวัดหลมดินนะครับ ผมให้ดูด้านหลังก่อน อันนี้คือพระเก่าเลย24 กว่านะครับพระโบราณ24 กว่าจะเป็นเนื้ออย่างนี้ส่วนใหญ่นะครับ จะพิมพ์จับเก่าๆโบราณแบบหล่อแบบโบราณเก่าๆนี่หลวงพ่อปล้องนะครับหายากมาก นะครับวัดหลมดิน ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิคารามอันนี้คือว่าเป็นพระใหม่นะครับอันนี้ถือว่าพระใหม่ไม่มีอะไรมากผมก็ ผ่านๆไปพระใหม่ ผมเน้นพระเก่าเป็นหลัก ต่อไปก็จะเป็นกุหล่อโบราณของพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามเปิ้มเป็นหล่อโบราณนะครับ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาฐานสงฆ์ครับวัดสามเปิ้ม ก็เก่าดีนะครับดูง่ายเลยเก่าดีเลยเห็นไหมฮะความเก่าสนิมขึ้นดูง่ายมากท่านเจ้ามาถือว่าเป็นพระหลักนะครับไม่จะหาง่ายๆองค์สุดท้ายนะครับกูเชียงแสน พิมพ์ ใบข้าวเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อชินตะกั่ว กุบางแสนพิมพ์ใบข้าวเนื้อชินตะกั่ว นะครับ เชียงแสนครับไม่ใช่บางแสนพูดผิดโทษทีกุเชียงแสนนะครับไม่ใช่บางแสนกุเชียงแสนนะครับ พิมพ์ใบข้าวเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เห็นไหม โอเคดูง่ายนะครับนี่คือ30องค์ของพระใหม่ที่เพิ่งได้มาก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้เรียนรู้นะครับ